เฮ้ยโยสวัสดีครับนิคทอนเอ็มซีและคุณอยู่เกม Seven Knights กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็วันนี้ก็เหมือนเดิมครับ อย่างที่ผมเคยบอกไปว่าจะมาเปิด ตัวกันอีกครั้งนะครับ ตอนนี้ผมก็มีอยู่ 680 ruby นะครับ ซึ่งกิจกรรม raid ในเพิ่มอัตราในการ drop อัศวินเนี่ย ก็ตามนี้นะครับผมมีจินมีตัวชื่ออะไรว่าลืมแล้วจำไม่ได้ <laughs> แล้วก็มีเอสนะครับผม ตอนนี้ก็ อันนี้ S time จะเป็นเซิร์ฟเวอร์นะครับ เป็นเวลาของเซิร์ฟเวอร์ก็จะถึงประมาณ 10 ถึง 16 นะครับ ตอนนี้ก็พอดีเลย นะ ไม่พอดีเลยมี 20 นาทีนี่ครับผม 10 ถึง 22 โอเค ก็ออกจาก clan มาแล้ว <laughs> อันนี้เป็นตัวที่ผมเอาไว้ปั๊มพวกอันนี้นะครับRuby นะ ก็อย่าไปสนใจตรงนี้ไอ้ตรงนี้นี่มันเป็นโปรแกรมที่เขาเอาไว้ จะเป็น อะไรนะ เรียกว่าอะไรนะ เรียกว่า Auto Touch โอเค ก็เปลี่ยนเป็น ทีมหนึ่งแล้วกัน ทีมปกตินะ อันนี้เพิ่งได้มาจากกิจกรรมวันพ่อนะครับลีโอ
Shall we play the game? Just
อันนี้ก็6ดาวหมดแล้วแต่ยังไม่บวก5สักที ของบางตัวนี่ยังใส่นมๆเลยอย่างเช่นเบลิก้าเนี่ยโดนตบทีแล้วก็ตายแล้วโอเคเรา มาไม่ใช่ร้านค้าไม่ใช่ร้าน costume สิ ก็จะมาเปิด250 2ครั้งนะครับ แล้วก็เปิดที่เหลือก็เปิดเป็นทีละใบหมดเลย
Oh my, you need some new items.
นะ เอาละ ครับมาเริ่มกันเลยมาเริ่มกันเลย ขอหนักๆจัดๆหนักๆจุ๊บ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  มา2ใบ <laughs> อันนี้ไม่นับแล้วกัน โอเค ตัวนี้พวกนี้ก็เปิดไปครับ เรามาเปิด แบบแย้ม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 ก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้โหจีนจะเอามาแทงพอดีเลยอ่ะเราได้มาแล้วหนึ่งตัว ใช้ได้ต่อไปครับ ตัวกลาง ตัวกลางนี่มันแบบ เดี๋ยวทำไมทรงผมมันคุ้นๆวะ จูพีแน่เลยวะ จูพี4ดาวจริงด้วยนะครับ อีกครั้งหนึ่งครับ จำนวนถึงสูงสุดแล้วไอ้ตูดนี่ มางั้นผมก็ ยังไงดีว่า ตัวนี้เยอะนะ แต่ไม่ได้ผสมสักที เงินไม่มีนะจ๊ะ ปุกกิ <laughs> เดี๋ยวก็เหลือปุกิปุกินี่เยอะมาก งั้นผมจะเอาปุกิไป เดี๋ยวก่อน เอาไปผสมกับอะไรดีวะ ผสมกับ อันนี้แล้วกัน
Do you seek for more power?
นะครับ ธาตุไฟ อัปเกรด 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 แจะ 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 อ้าวเต็มละ ผสมให้หมดอะถ้าผสมไม่หมดก็ผมก็น่าจะขาย นะ เพราะว่าที่ผมผสมเนี่ย เพราะว่าผมจะใช้เซอินนะครับ ซึ่งผมไม่ได้ rate drop นะ เซอินนี่เลือกมา อันไหนอีกว่า อันนี้ นี้แหละอันนี้
Do you seek for more power?
โอ้ย ตังค์ไม่พอจ้ะ เอาไปแค่นี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยไปลงไอ้นี่เอานะครับ ลง
Brilliant!
tower เอา แล้วกัน
Collect your reward and proceed to the next quest.
โอ้ โห ตังพอเลย เนี่ย พอเลยตอนเนี้ย quest เสร็จพอดี ผลาญให้หมดครับ ตอนนี้ไม่มีกิลอยู่นะครับ ก็เลยทำให้ไม่ได้เงิน ซึ่งไอ้กิลเก่าที่ผมอยู่เนี่ย มันดันให้ยังไงนะ ให้มาแต่กุญแจ เงินไม่ให้นะจ๊ะ ปกตินี่ได้วันละ40,000แบบไม่มีทางอดอยากแน่นอน ตอนนี้นี่อดอยากแล้วเนี่ย เงินเหลือเท่าไหร่เนี่ย 1,000 เดียว
I warn you, there are more quests left to achieve.
อะไรอีกอะ มาอีกแล้ว 12,000เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที ไม่เอาแล้ว
Oh my,
โอเคเปิดอีก อันหนึ่ง
you need some new items.
เฮ้ยไอสัตว์ไม่เฮ้ย กวนตีน ไม่พอนี่หว่าอ๋อโอเคโอเค ไม่พอจริงด้วย ผสมให้มันเต็มเลยแล้วกันเนาะ
Do you seek for more power?
ผมจะเอ้ยหรือว่าเล่นเซอินเล่นเซอินก่อนแล้วกัน
Do you seek for more power?
หนักไปทางเซอินก่อนดีกว่าเฮ้ยหรือว่า ยังไงดีวะเนี่ย เออว่ะทำไมไม่ผสมธาตุมืดไปเลยว่าแล้วธาตุมืดมาจับมาชนกันจับมาชนกันเสร็จก็เอาไปใส่โอ้ยคิดไม่ทัน ตายแล้วเรา คิดไม่ทันหรือสมองไม่เดินวะเนี่ย แป๊บนะแป๊บนะ งั้นผมอัพ Seven Knights ก่อนดีกว่าเซอินค่อยว่าอีกทีนึง Seven Knights ของผมอยู่ไหนตัวหนึ่งนี่ไงไอรีนเลือกมาเหมือนกันนะครับ
Bow before my
ไอรีนจะใช้2ดาวในการ ไอพวก1ดาวนี่ผมว่าเอาไว้ปั๊มไอ้นี่ดีกว่า ruby นะ ไอพวกเวล30เนี่ย ไอพวกเวล1สิ พูดผิด UP 25,000เดี๋ยวนะ what the fuck แป๊บแป๊บแป๊บขายแป๊บขายแป๊บ เฮ้ยไม่ขาย ว้า ว้า เมื่อไหร่ part นี้จบวะเนี่ยเฮ้ย <laughs> ปกตินี่ไม่กี่นาทีจบแล้วโอเคขายครับ
Challenge me anytime!
หาไม่เจอขาย2ดาว2ดาวไม่ขายนะ เวล30อันนี้1ขายไปเลยก็ได้ เพราะว่าไม่จำเป็นต้องเก็บไว้ก็ได้นะครับเพราะว่าแบบ เอาไปเก็บ ruby เสร็จแล้วเอาไปขายด้วยมันก็ได้ทั้งเงินด้วยนะ ขายสักตัวหนึ่งแล้วกันจะ เป็นไรปลาย
I could take.
ขายสักตัวนึงกันเอ้ยตัวนี้มันยังไม่นี่นี่หว่าไม่30มันก็ขายนี่ โอเคจ้า ก็เป็นการสอนอัพแบบประหยัดประหยัดไปในตัวนะครับแป๊บหนึ่งนะ เจอแล้ว2ดาวจ้าอยู่ไหนจ้าเอา3ดาวเลยแล้วกันดีไหม เอา3ดาวไปเลยดีกว่ามั้งอย่างเงี้ย นะ จูพีเธอไปไกลๆเลยเราเกลียดเธอมากจังหวะนี้ 1ดาวตัวนี้ไม่เคยเล่น เอา2ดาวเอ้ยไม่ได้ไม่ได้ ไอ้พวกนี้เนี่ยเอาไปปั๊มได้ช่วงนี้ยิ่งขี้งกอยู่รูบี้ยิ่งหายากๆอยู่ด้วย เฮ้ย2ดาวไม่เอาไม่คุ้มอ่ะเอ้ยใส่ไปแล้วนี่หว่า25นี่เมื่อไหร่พันนี้จะจบสักที รู้สึกว่าคนที่เข้ามาดูนี่จะมาดูผมผสมกันนะหนังไม่พอโอเคเอาแค่นี้ก่อน ไม่ว่ากัน โอ้4เวล4พอดีเลย โอเคเหมาะเหม็งที่ผมเลือกไอรีนมาเนี่ยเพราะว่า patch ใหม่นี่ค่อนข้างจะโหดพอสมควรนะครับลองไปดูเอาเองแล้วกันเสียเวลามากแล้วตอนนี้
Oh my,
เปิด
you need some new items.
ฮึบ จุ๊บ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 ใบทองอีกใบหนึ่งก็ได้นะอีสัตว์ เดี๋ยวใบกะโอ๊ต สวยได้โจ๊กเกอร์ความลุ้นนี่มันหายไปเลย ได้เคสที่เอาเวลเหมือนกัน ปึ๊บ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  ไอ้นี่แหละใบนี้แหละ ทำไมเราเหมือนเราเคยเจอกันนะเหมือนเราเคยเจอกันตอน บวก5นะ เฮ้ยเหมือนเราเคยเจอกันตอนที่เอา5ดาวผสมกัน2รอบนะรู้สึกเหมือนเราเคยเจอกัน แม่งเพื่อนซีกูเลยครีโอ พระเจ้าช่วย ผมว่าไม่เปิดทีละใบดีกว่านะเพราะว่า280 รูบี้ใช่ไหม ก็เอาไว้เปิดอีกรอบนึงละกันเพราะว่า มันจะเปลืองนะครับผม มันจะได้ลดราคาด้วยไงซึ่งตอนนี้ rate เขาเห็นเขาบอกว่า rate การ
Oh my,
เปิดทีละ ใบเนี่ยรู้สึกมันจะได้น้อยมาก
you need some new items.
ก็ขอลาไปก่อนนะครับสำหรับเกม Seven Knights นะครับซึ่ง
Shall we play the game? Just you and me.
เราก็ได้ตัว คนอื่นเขาอาจจะไปชนกันนะแต่รู้สึกว่าผมเนี่ย ชอบตัวนี้เป็นตัวเป็นการพิเศษเลยเพราะว่ามันจะมีท่าหนึ่งที่เอาไว้ตีมังกรได้อย่างรุนแรงเลยนะครับ อยู่ไหนวะไม่ใช่ว่ากูไปผสมเล่นแล้วนะ นี่ไงเอาไปจะปัดเอาตัว รีบรีบใจร้อนนี่ครับผม นี่ท่านี้ถ้ารู้สึกว่าจะเป็น6ดาวจะเป็น400เลยนะ
You are not a worthy challenge for me.
ชอบมากตัวนี้ครับเท่ดีก็ขอลาไปก่อนนะครับสำหรับเกม Seven Knights นะครับผมก็ อยากได้พินนะจริงๆอยากได้ตัวพินมากตัวนี้เป็นตัวที่ ใช้ได้เลยนะครับคือแบบต้องมีในทีมอ่ะเป็น ตัว heal ที่เก่งพอสมควร
Shall we play the game?
เลย
Just you and me. Music time!
นะอย่าพูดมากเลยก็จบกันแล้วครับสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe ที่ช่องผมด้วยนะครับก็จะมี ทุก2อาทิตย์หรือว่าทุกอาทิตย์หนึ่งนะถ้ามีรูดี้พอก็จะเป็นถ้าจะมีทุยรูดี้ที่อะไรรูบี้ครับ จะมีการเปิ
Hello, welcome to my shop.
ดอัศวิน เรื่อยๆนะครับถ้ามีนะถ้ามีรูบี้จริงๆนะ
How may I help you?
ขอลาไปก่อนสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe ด้วยจ้าบ๊ายบายสวัสดีครับ